โรงเรียนบ้านบึงบ่ออุ่น ลงพื้นที่สำรวจการทดลองเรียนทางไกล วันแรก สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้บริหาร นางสาวเฉลิมขวัญสุปิงครัต ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบึงบ่ออุ่น พร้อมด้วยคณะครู ได้ลงพื้นที่ในการสำรวจ
ก็วิธีการไม่มีอะไรมากก็คือถ้าเกิดว่าเรายังใช้กล่องไม่ได้เราทำใบงานก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวคอยคอยว่ากันเรื่องเรื่องอุปกรณ์เทคโนโลยีบางทีมันก็พูดยากค่ะ
เราก็ไม่ได้เดือดร้อนเราคิดว่าอันนี้ใช้ได้ไม่คิดว่ามันจะเป็นต้องเป็นรุ่นใหม่
ใช่ได้ได้ ได้ได้ไม่เป็นไรค่ะแม่เออมันเป็นกล่อง พี เอส ไอ น่าจะเป็นรุ่นกล่องสีขาวอะค่ะที่ที่ใช้ได้ค่ะ
ค่ะ อันนี้มันเก่าแล้วค่ะหลายปีแล้ว
อ๋ออะไรพี่นะ
ค่ะ
ถ้าถ้าไปซื้อร้านเสียงไพศาลก็ไม่แพงค่ะหลักร้อยนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ปัญหาที่พบ นักเรียนมักเจอปัญหาในเรื่องของอุปกรณ์รับสัญญาณที่ไม่สามารถรับสัญญาณได้ ในการแก้ปัญหา นักเรียนใช้วิธีการในการเรียนร่วมกัน
Morning, good afternoon, good evening ใช่ไหมคะ